เนื่องจากผมเนี่ยได้ไปดูข่าวมาครับ มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะบอกว่าไปสมัครงานทำงานแล้วก็ถูกบอกว่าให้เปิดบริษัทขึ้นมานะครับ แต่ว่าอายุตัวเองยังไม่ถึง ก็เลยใช้ชื่อแม่ในการไปเปิดบริษัท หลังจากนั้นแล้วบริษัทที่เปิดเนี่ยก็มีเงินเข้าบัญชีเยอะจำนวนมากเลยนะครับ ผ่านไปหลายปีตัวเองอยากจะปิดบริษัทแห่งนี้ครับ ก็ปิดไม่ได้ครับ เขาบอกว่าจะต้องไปจ่ายภาษีก่อน อาจารย์เจี๊ยบช่วยบอกหน่อยครับว่าทำไมไปเปิดบริษัทแล้วอยากจะปิดเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับภาษี ที่มันทำให้ปิดไม่ได้ครับ อาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์
มุมมองแบบนี้มันคืออะไร
ก็คือเวลาเราจัดตั้งบริษัทมานะคะหลายคนจะใช้คำพูดว่าจัดตั้งเนี่ยมันง่ายนะแต่ว่าเวลาเลิกเนี่ยมันยากนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจากข่าวที่อาจารย์มานพพูดถึงเนี่ยนะคะ อันนี้เดาล้วนๆเลยนะ
อืม
ก็คือตอนไปปิดกิจการนะคะ มันจะต้องมีการขายทรัพย์สิน
ครับ ขายทรัพย์สิน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นณขณะที่คุณตั้งแต่เปิดกิจการมาเปิดบริษัทมาดำเนินการมาเรื่อยๆ คุณซื้อทรัพย์สินอะไรบ้าง โทรศัพท์มือถือโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์
อืม
นะคะ รถยนต์อยู่ในงบการเงินของคุณของบริษัทนั้น ณวันที่คุณจะต้องการเลิกเนี่ยนะคะ
อืม
คุณต้องขายทรัพย์สินพวกนี้ ซึ่งเวลาคุณขายทรัพย์สินหากคุณจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย คุณก็เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือภาษีตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ภาษีของทรัพย์สินที่มีอยู่
ใช่ค่ะ สินค้าด้วยนะคะสินค้าที่ค้างอยู่ในงบเนี่ย
อืม
คุณขายมันเนี่ย ณ วันที่เลิกเนี่ย คุณก็ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และรับรู้เป็นรายได้ถ้ามีกำไร
อืม
ส่วนแรกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ภาษี ตัวที่สองเนี่ยคิดว่าน่าจะไปโดนภาษีตัวนี้ทำให้เลิกกิจการไม่ได้ คือกำไรสะสม
เขาบอกมีรายได้เข้าบัญชีเยอะ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับกำไรสะสม
อ่า ก็คือว่าเวลาบริษัทมีรายได้ บริษัทก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เอารายได้ในแต่ละปีนะคะ
ครับ
หนึ่งปีเนี่ยเราต้องเอารายได้หักค่าใช้จ่าย
อืม
ส่วนที่เหลือมันจะเป็นกำไรค่ะอาจารย์
ครับ
พอมาเป็นกำไรในงบการเงินเนี่ย ปีถัดสมมติปีแรกมีกำไร ห้าแสน
อืม
ปีถัดมาก็มีกำไร สามแสน
อืม
กำไรสะสมหมายความว่าเอา ห้าแสน บวก สามแสน สะสมกันไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าคุณจะเลิกกิจการ ตอนเนี้ยเปิดมาสองปีก็มีกำไร แปดแสน อย่างเงี้ยค่ะสะสมกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสะสมกันมาณวันนี้คุณอยากจะเลิก กำไรส่วนนี้ณวันเลิกนะคะ คุณต้องจ่ายเงินปันผลออกมา
จ่ายเงินปันผลให้กับใคร
จ่ายเงินให้กับผู้ถือหุ้นค่ะอาจารย์
ซึ่งคุณก็จริงๆ คุณอาจจะไม่ใช่ผู้ถือหุ้นป่ะ คุณเป็นแค่ชื่อในนามเท่านั้นด้วยซ้ำนะ
<laughs> โนมินีใช่ไหมคะอาจารย์ใช่
เออใช่ ตามที่ข่าวที่บอกมาเนี่ย
อ่า ค่ะ แต่ว่าคุณก็ต้องมีการจ่ายเงินปันผลตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ครับ
คุณจะต้องเสียภาษีจากเงินปันผลค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าโจทย์เมื่อกี้ที่อาจารย์เจี๊ยบบอก แปดแสน
แปดแสน
แล้วกันกำไรสะสมเนี่ย จะปิดบริษัทต้องจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ให้สรรพากรจาก แปดแสน ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็ต้องจ่าย แปดหมื่น
แปดหมื่น
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะมีเยอะกว่านี้ไหมกำไรสะสม
โอ้โหอาจารย์ตามข่าวเขาบอกว่ามหาศาลขนาดนั้นมันไม่ใช่แปดแสนแน่ๆนะคะ
เออ
สมมติเอ่อเข้าแปดล้านก็แปดแสนบาทแล้วนะ
ต้องจ่ายภาษีแปดแสนบาท
ใช
คุณมีเงินจ่ายหรือเปล่า
่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีอ่ะ
ก็เลิกไม่ได้ไงอาจารย์
ก็ยังเปิดบริษัทนี้ต่อไปเรื่อย
ใช่ค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดคุณไปจดเลิกโดยที่คุณไม่ได้จ่ายเงินปันผล กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็รับจดทะเบียนเลิก แต่ยังชำระบัญชีไม่ได้
ๆอืม
พอชำระบัญชีไม่ได้เนี่ย กรมพัฒน์จะส่งข้อมูลไปยังสรรพากรว่ากิจการแห่งนี้ติดค้างภาษีสรรพากรหรือเปล่า
ครับ
เมื่อกรมพัฒน์ส่งไปสรรพากรก็จะบล็อกไว้เลยค่ะว่าห้ามชำระบัญชีนะ เพราะว่ากิจการนี้ยังไม่ได้ชำระภาษีจากตัวกำไร
อืม
ดังนั้นจากเงินปันผลที่จะต้องเสียแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หากทำวิธีอย่างที่เจ๊บอกเมื่อสักครู่นะคะ
ทำวิธีที่ผิด
ทำวิธีที่ผิดคือไปจดเลิกก่อน
เออ อ่าอ่า จะเป็นยังไง
นะคะ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะผันแปรเป็นอัตราก้าวหน้าค่ะอาจารย์ มันจะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็โดนหนักกว่าเดิม
โดนหนักกว่าเดิม
แทนที่จะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ กับอาจจะต้องไปจ่ายถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะอาจารย์ ไม่แน่ว่าเคสนี้อาจจะไปจดเลิกโดยไม่รู้ พอไปจดเลิกโดยไม่รู้กรมพัฒน์ส่งเรื่องไปยังสรรพากร
อืม
สรรพากรบล็อกไม่ให้ชำระบัญชีแล้วขอตรวจก่อน
อืม
นะคะ ซึ่งจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
คือผมถามแบบคนไม่รู้นะ ถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของการจะต้องปิดยากขนาดนี้ เพราะไม่มีเงินจ่ายภาษีอะนะ อย่างที่ว่า ผมก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องจ่ายดีกว่าไหม รอจนผมตายไปเลยอะ
<laughs> ค่ะอาจารย์ก็คือว่าอาจารย์ต้องถ้าไม่อยากจ่ายอาจารย์ก็ต้องทำงบการเงินทุกปีค่ะ
อ๋อ แม้ผมจะยังไม่ตายก็ต้องทำงบทุกปี
ทำงบการเงินทุกปีเรียกว่างบเปล่า
แล้วเสียตังค์ไหม
เสียตังค่ะอาจารย์สำหรับค่าทำบัญชีกับค่าสอบบัญชี
อืม
นะคะสำหรับงบเปล่าซึ่งการเสียสำหรับงบเปล่าก็แล้วแต่นักบัญชีหรือผู้สอบบัญชีที่จะเรียกเก็บกันนะคะโดยรวมก็ประมาณหมื่นหนึ่งต่อปีค่ะไปเรื่อยๆ
อืม ก็จ่ายหมื่นหนึ่งไปทุกปีเลยจนตายสามสิบปี อะไรประมาณนี้นะ
จะทำน้องนั้นอาจารย์
ก็ก็ไม่มีเงินจ่ายสำหรับไอ้ตัวหักไม่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวกำไรสะสมอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์แต่เคสนี้ถ้าเกิดคุณไปจดเลิกอย่างที่เจี๊ยบบอกเมื่อกี้มันจะไม่ยาวเหมือนอาจารย์บอกได้แล้วเพราะต้องบังคับให้คุณชำระบัญชีให้เสร็จสิ้นค่ะอาจารย์เพราะคุณไปจดเลิกแล้วไง
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออเออใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณจดเลิกแล้วคุณบอกว่าคุณจะปิดบัญชีต่อไปเรื่อยๆเหมือนที่อาจารย์มโนบอกปีละหมื่นปีละหมื่นมันไม่ได้ละ
อืม
เพราะว่าคุณต้องชำระบัญชีแล้วคุณถ้าเกิดคุณชำระบัญชีไม่เสร็จคุณก็ต้องยื่นขอขยายเวลาในการชำระบัญชีต่อกฎหมายกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะไปเรื่อยๆอีกมีค่าปรับถ้าเกิดไม่ไม่ไปยื่นขยายเวลา
อยากจะถามอาจารย์เจี๊ยบเพิ่มเติมครับ อาจารย์เจี๊ยบพอจะมีวิธีทางออกให้กับคนที่ถูกใช้ชื่อไปเปิดบริษัทยังไงบ้างครับ กับการที่เขามีชื่ออยู่ในบริษัทที่เขาไม่ได้ทำธุรกิจการค้าอะไรเลย แล้วก็จะต้องมารับผิดชอบทางด้านภาษีอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์ก็ขอแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะส่วนที่หนึ่งอยู่ในฐานะของผู้ถือหุ้น
อืม
กับส่วนที่สองค่ะอยู่ในฐานะกรรมการ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปเช็คคุณก่อนว่าคุณอยู่ในสถานะไหนหรือทั้งสอง
อืม
นะคะ ก็หากคุณอยู่ในสถานะทั้งสองอย่างเลยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะคุณก็ควรจะไปเรียกร้องกับเจ้าของบริษัทนั้นที่เป็นที่แท้จริง
อืม
นะคะ ให้มารับผิดชอบโดยการที่คุณยื่นใบลาออกค่ะ ถ้าคุณเป็นกรรมการ
อืม
ถ้าคุณเป็นกรรมการของบริษัทคุณยื่นใบลาออกเลย ลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัท
ครับ
นะคะ แล้วให้เจ้าของที่แท้จริงเนี่ยนะคะเขาเอ่อเอาชื่อเขามาเป็นกรรมการแทน
อืม
ค่ะ แต่ถ้าเกิดกรรมการมีหลายคนคุณก็ยื่นใบลาออกเลย ส่วนที่เหลือนะคะ ก็ให้เขารับผิดชอบกันไป
อืม
ค่ะ ส่วนที่สองค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ถือหุ้น
ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้ถือหุ้นก็ไปบอกเจ้าของที่แท้จริงเลยนะคะ มารับหุ้นของเขาไปคุณก็จัดการทำหนังสือโอนหุ้นนะคะ
ครับ
ให้กับเจ้าของที่แท้จริงโอนคืนเข้าไปนะคะ
ต้องเสียภาษีไหมโอนหุ้นคืนเขาอ่ะ
ให้โอนด้วยราคาพาค่ะราคาทุนเลยที่คุณเคยถือหุ้นด้วยหุ้นมูลค่าหุ้นละกี่บาท
อืม อืม
ก็โอนเขาเท่านั้นไม่มีส่วนเกินของหุ้นเข้ามานะคะ
ครับ
ของราคา ถ้าโอนด้วยกันในราคาพาแบบนี้นะคะ คุณไม่ต้องเสียภาษีค่ะอ่าทำแค่เพียงสองอย่างนี้นะคะ
อืม
เขาก็ไปรับผิดชอบในส่วนของเขาไปเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเลิกบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการชำระภาษีอะไรต่างๆ ก็ให้เป็นหน้าที่ของคนใหม่ที่เข้ามารับช่วงต่อคุณค่ะ แล้วคุณก็ออกไปโดยไม่ต้องมาจัดการอะไรเลย เพราะว่าหมดหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณแล้วค่ะ แต่เคสนี้จะทำได้ก็คือต้องทำก่อนจะไปจดทะเบียนเลิกกิจการนะคะ
อืม คุณต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าบริษัทที่คุณเคยมีชื่ออยู่นั้นเนี่ยเขาไปจดเลิกกิจการที่กรมพัฒน์แล้วหรือยัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ายังไม่จดเลิกก็ดำเนินการตามที่เจี๊ยบแนะนำได้เลยค่ะ
โอเค